เก็บขี้เหล็กค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆน้องๆ หลังจากพี่ดุษณี ลงไลฟ์แล้ว ก่อนเข้าบ้านก็แวะเก็บ ขี้เหล็กสักนิดหนึ่ง ไปฝาก ข้างบ้าน คนที่เขาดูแลเรา ให้เขาต้มแกงให้กิน กินคนเดียวไม่คุ้มหรอกค่ะ ต้ม แกงไม่คุ้ม กินคนเดียวถ้วยนิดเดียวก็กินไม่หมด ก็ตามภาษา ไปเรื่อยๆเปื่อยๆแบบนี้แหละ เก็บขี้เหล็ก ขี้เหล็ก สวยๆ เลือกเอา ก็ จะประมาณนี้ชีวิตประจำวัน <laughs> งามค่ะ งาม ขี้เหล็กงาม ขอบคุณนะคะ น้องๆ ขอบคุณ เพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมช่องดุษณีสปาชาแนล นะคะ ก็เก็บต้นนี้ก็ไปต้นนั้น เล็กๆน้อยๆ ไปฝาก คนที่เขาดูแลเราเช้าเย็น กับข้าวยายกินอะไรอย่างเงี้ย ก็จะส่งจะหยิบยื่นเหมือนบ้านนอกนะคะ อยู่ในเมืองยโสก็เหมือนกับบ้านนอกเพียงแต่ว่าอยู่รั้วกั้น ใครมันก็จะอยู่แบบนี้ เรื่อยๆไป เป็นชีวิตประจำวัน ยอดขี้เหล็กงาม เห็นแล้วก็อดแวะเก็บไม่ได้นะคะ อาหารพื้นบ้านของเรา เขาแกงขายเขา คนที่เขาขยันนะเขาก็เก็บไปส่งตลาด เขาก็ทำได้นะ แต่เราไม่มีความสามารถถึงขนาดนั้น บางทีต้นมันสูงเขาก็ขึ้น เอามีดฟันลงอย่างเงี้ย เห็นไหม สวยๆทั้งนั้นเลยน่ากินน่าแกงไหม เนี่ย ก็ เป็นคลิปสั้นๆพี่ดุษณีก็ นี่แหละมีหลายต้นหลายพุ่ม เดี๋ยวพี่ดุษณีก็ขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามาชมดุษณีสปาชาแนลค่ะ